สวัสดีครับ วันนี้ร้านไพบูลย์นะครับ สินค้ามือสองก็มาแนะนำนะครับ ชั้นวางของนะครับ สภาพดีสภาพสวยนะครับ มือสองสภาพดี นี้เป็นแบบหน้าเดียวห้าชั้นนะครับ สูง 2 เมตรนะครับ 2 เมตร สูงเมตร 80นะครับ สูงเมตร 80 เซน ยาว 1 เมตรนะครับ ชุดละ 2,900 บาทนะครับ หรือจะได้แบบตะแกรงนะครับ แบบตะแกรงก็มีช่องละ 5,900 นะครับ เป็นสองหน้านะครับ อันนี้เป็นสองหน้า หรือจะเป็นหน้าเดียวก็มีนะครับ 4,900 บาทนะครับ เป็นตะแกรงนะครับ ใส่ของได้เยอะ เป็นของห้าง เป็นเหล็กชุบโครเมียมนะครับ สนใจแบบไหนนะครับ หรือจะได้แบบนี้นะครับ อันนี้สูงเมตร 80 เหมือนกันนะครับ อันนี้สี่ชั้นแต่ยาวเมตร 20 นะครับ ช่องละ 3,900 บาทนะครับ ในรูปนี้ก็ อันนี้จะเป็นสองช่องเนาะ สองช่องต่อกันก็ 7,800 บาทนะครับ ราคาลดได้ทุกตัวนะครับ หรือจะเป็นแบบของเซเว่นนะครับ เป็นตะแกรงก็มีนะครับ เซเว่น 3,900 บาทนะครับ ต่อช่องนะครับ 3,900 บาทต่อช่อง นี่สองหน้าก็ 4,900 บาทนะครับ ชอบแบบแผ่นแบบตะแกรงเราสลับสับเปลี่ยนให้ หรือจะชอบแบบห้อยนะครับ เป็นห้อยก็ได้นะครับ เป็นฮุกนะครับ ฮุกห้อยนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ มีหลายแบบนะครับให้เลือกนะครับ ร้านไพบูลย์สินค้ามือสองอุดรธานี โทร 0628952993 นะครับ ชอบแบบไหนสนใจแบบไหนสอบถามเข้ามาได้นะครับ เป็นแบบชั้นแบบตะแกรงผสมปนเปกันได้นะครับ อันนี้นะครับอันสองหน้าเป็นของห้างนะครับ ของห้างมือสองสภาพดีนะครับ สนใจสอบถามมานะครับ หรืออยากได้ไวท์บอร์ดนะครับ มีไวท์บอร์ดด้วยนะครับนี่เป็นแบบแปรงทำความสะอาดเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ มีล้อด้วยนะครับ เป็นสองหน้านะครับ ปรับเลื่อนสูงต่ำเอียงได้นะครับ ปรับเอียงได้นะครับ เอียงได้สนใจสอบถามเข้ามานะครับ หรือจะเป็นตู้ลูกชิ้นตู้ผลไม้นะครับ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ร้านไพบูลย์สินค้ามือสองตะกร้านี้ก็กระเช้านี่ 39 บาทนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ สวยๆทั้งนั้นสภาพดีนะครับชั้นวางของเป็นพาร์ติชันนี่ก็ช่องละ 550 บาทนะครับฉากกั้นนะครับ 550 บาท สวยๆนะครับ จะเอากี่ช่องต่อกันก็ได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สนใจสินค้ามือสองมีเยอะแยะมากมายให้เลือกนะครับ ร้านไพบูลย์สินค้ามือสองอุดรธานีโทร 0628952993 นะครับ